คนที่ไม่ได้รักคุณจริง ไม่มีอะไรเลยที่น่าเสียดาย เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับคือ ภาระ ความทุกข์ และก็ความเหนื่อยใจ แน่นอนว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เราทุกคนคงต้องเคยรักใครสักคนมากๆ รักจนไม่สนใจเหตุผลอื่นใด รักแม้ต้องทำร้ายตัวเองให้เป็นทุกข์ รักจนลืมชีวิตที่เคยเป็นของเราเอง จนลืมไปแล้วว่าความรักจริงๆ มันเป็นแบบไหนกันแน่ ขอแค่ได้อยู่ใกล้ได้ยังอยู่ในสถานะของใครบางคน ถึงคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเคยพูดมามันมีแต่เรื่องโกหก หรือแม้แต่รู้ว่าคำพูดที่เขาบอกว่ารัก ไม่ได้มีความจริงใจอยู่ในนั้นเลย ชีวิตไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการมองคนร้ายๆคนหนึ่งว่าเป็นคนดี แต่หลายคนก็ทำใจไม่ได้ที่จะเดินออกมา เพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องเจ็บปวดกับการสูญเสีย หลายคนเคยถูกใครบางคนทิ้งไปอย่างไม่สนใจใยดี แต่ก็ยังคงรอคอยว่าเขาจะกลับมา หลายคนอดทนอยู่ เพียงเพราะเขาพูดว่ารัก ถึงการกระทำจะไม่เคยมีอะไรให้เห็นเลย แต่คุณก็ยังทน เพียงเพราะหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแปลง เพราะเสียดายวันเวลาที่คบกันมา เพราะกลัวว่าจะไม่มีวันได้พบใคร ที่คุณจะสามารถรักเขาได้มากแบบนี้อีกแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ชีวิตจะมอบของขวัญบางอย่างให้กับคุณ แต่ก่อนที่คุณจะเจอสิ่งล้ำค่าที่อยู่ภายในนั้น คุณต้องแกะเปลือกที่ไม่ใช่สาระสำคัญทิ้งไปก่อน อย่าเข้าใจผิดนะว่าสิ่งที่คุณต้องก้าวผ่านนั้นคือของขวัญ ยิ่งคุณรู้ว่าอะไรไม่ใช่ คุณยิ่งเข้าใกล้สิ่งที่ดีกับชีวิต คุณก็แค่ต้องค่อยๆกล้าที่จะสลัดมันออกไป ถึงจะค้นพบสิ่งที่ใช่และมีคุณค่ากับชีวิตจริงๆ หากวันนี้คุณได้รู้แล้วว่าใครไม่ได้รักคุณจริง คุณอาจจะเสียใจบ้าง แต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะที่น่าเสียดาย การเรียนรู้และการยอมรับครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่และมีค่ามากมายกว่านั้น และหัวใจของคุณมันก็พร้อมเสมอที่จะถูกเยียวยาด้วยความรักจากตัวของคุณเอง แต่นี่มันคือชีวิตของคุณ และคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าจะขังตัวเองเอาไว้ให้อยู่ในเปลือกของความรู้สึกไร้ค่า ที่ใครบางคนยัดเยียดให้กับคุณ หรือจะโยนมันทิ้งเพื่อพบของขวัญจากบทเรียน ความเข้มแข็ง และสิ่งที่ใช่ในที่สุด ถ้ามือของคุณยังคงกำเศษขยะ สิ่งดีๆที่ไหนจะอยากมาอยู่ในมือคุณ อย่าเอาชีวิต ความรู้สึก และคุณค่าของคุณ ไปล้อเล่นกับคนที่เขาไม่ได้คิดรักคุณจริงๆ มันไม่มีอะไรที่คุ้มค่าเลย คุณมีค่าพอที่จะได้พบกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เมื่อคุณรู้สึกและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองได้จริงๆ